สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับชื่อของนิ้วมือทั้ง ห้า นิ้วของเรานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และก็นิ้วก้อย มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ นิ้วแรกนะครับก็คือนิ้วหัวแม่มือนะครับ หรือว่านิ้วโป้งนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า thumb thumb นะครับคำนี้นะครับลงท้ายด้วยตัว b นะครับ แต่ว่าตัว b เนี่ยจะไม่ออกเสียงนะครับ ดังนั้นเราจะไม่มีเสียง b ตอนท้ายนะครับ ออกเสียงเป็น thumb thumb นะครับ ต่อมานิ้วชี้นะครับ ภาษาอังกฤษจะมีชื่อเรียกอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับคำแรกก็คือคำว่า index finger index finger นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า pointer finger pointer finger ก็ได้นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ forefinger forefinger นะครับ ต่อมานิ้วกลางนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ middle finger middle finger นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกว่า long finger long finger นะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า ring finger ring finger นะครับคำว่า ring ก็คือแปลว่าแหวนนะครับ ก็คือนิ้วที่เอาไว้สำหรับสวมแหวนนั่นเองนะครับ ต่อมานิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ ชื่อแรกก็คือ little finger little finger นะครับ หรือจะเรียกว่า pinky finger pinky finger ก็ได้นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ small finger small finger นะครับ โอเค เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วหัวแม่มือก็คือ thumb thumb นะครับ นิ้วชี้ index finger pointer finger forefinger นะครับ ใช้คำไหนก็ได้นะครับ ต่อมานิ้วกลางนะครับ middle finger long finger นะครับ ถัดมานิ้วนางนะครับก็คือ ring finger ring finger นะครับ สุดท้ายนิ้วก้อยนะครับ little finger little finger pinky finger pinky finger small finger small finger นะครับ ก็มีชื่อเรียก สาม แบบนะครับ ใช้แบบไหนก็ได้ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับชื่อของนิ้วมือทั้ง ห้า นิ้วนะครับป๊าป๊าอีทก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับป๊าป๊าอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ